ขอกันเข้ามาเยอะเหลือเกินนะคะสำหรับกระเป๋ายูนิเซ็กซ์นะคะวันนี้จัดให้เลยโมสรวมสุดยอดกระเป๋าเป้7ใบนะคะซึ่งเป็นยูนิเซ็กซ์ค่ะผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีไปดูกันว่ามาจากแบรนด์อะไรแล้วก็ราคาเท่าไหร่บ้างค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ แล้วนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้เนี่ยโมสรวบรวมกระเป๋า Unisex นะคะ ซึ่งวันนี้เริ่มกันที่กระเป๋าเป้แล้วกันเนาะ ราคาเนี่ยจะเริ่มจากแพงที่สุดไปจนถึงถูกที่สุดไล่กันมานะคะ ทั้งหมด 7 ใบเลยที่เลือกมาวันนี้ รับรองว่าถูกใจทุกคนแน่นอนเลย ไปเริ่มกันที่ใบแรกเลยค่ะ Hola ใบแรกนี้นะคะมาจากแบรนด์ Louis Vuitton ค่ะ กับกระเป๋าใบนี้ค่ะ กระเป๋าสะพายหลังรุ่น Josh สำหรับใบนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นเพื่อนคู่ใจขนาดกระทัดรัดนะคะพกพาสะดวกรายละเอียดของกระเป๋าใบนี้ค่ะมีความปราณีตแล้วก็มีโครงสร้างที่หรูหราทำให้กระเป๋าสะพายหลังรุ่นจอชนะคะทำออกมาในรูปแบบของ monogram Magasa นะคะเป็นตัวเลือกที่มีสไตล์กระเป๋าตัวนี้ค่ะมีพื้นที่กว้างแต่น้ำหนักเบาค่ะทำให้เก็บสิ่งของได้เป็นระเบียบแล้วก็แน่นหนาใบนี้ค่ะไซส์อยู่ที่ 32 คูณ 40 คูณ 13 เซนติเมตรนะคะตัวกระเป๋าเป็นลาย canvas monogram นะคะแล้วก็แต่งขอบด้วย cowhide ค่ะส่วนตัวด้านหลังของกระเป๋าเนี่ยจะเป็นวัสดุหนังค่ะทุกคนด้านในเปิดเข้าไปมีช่องกว้างๆนะคะมีช่องใส่ของเล็กน้อยนะคะให้แยกของหยิบของได้ง่ายนะคะด้านหน้าก็มีช่องใส่กระเป๋าเล็กๆแยกให้อีกด้วยคุณผู้ชายเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายเพราะว่าไม่ต้องมาระวังรอยขีดข่วนนะคะโดนน้ำก็ไม่ได้แบบว่า delicate เท่ากับตัวกระเป๋าที่เป็นหนังนะทุกคนราคาใบนี้อยู่ที่ 68,000 บาทจากช็อปไทยค่ะ Hola ใบต่อไปค่ะเรายังคงเอาใจสาย monogram กันอยู่นะใครที่ชอบโลโก้เยอะๆใส่สวยๆเนี่ยก็แนะนำสำหรับแบรนด์ Fendi ใบนี้ค่ะใบนี้จะเป็นกระเป๋า backpack จากแบรนด์ Fendi นะคะซึ่งไซส์เนี่ยจะเป็นไซส์ใหญ่เลยค่ะด้านหน้านะคะจะมีตัว zip pocket ให้ค่ะแล้วก็วัสดุเนี่ยจะเป็นผ้าแจ็คการ์ดนะคะซึ่งทำออกมาในลาย FF Vertigo นะคะซึ่งจะเป็นลาย motif ของแบรนด์ Fendi เขาเลยความเก๋ของใบนี้ค่ะก็คือการตกแต่งด้วยเชือกที่ร้อยขัดกันไปมานะคะแล้วก็ทำให้เพิ่มสีสันของกระเป๋าด้วยทำให้สีมันไม่เรียบเกินไปดูแบบมีความทันสมัยดูแบบว่า modern มากขึ้นค่ะทุกคนด้านในของกระเป๋าใบนี้นะคะเปิดเข้าไปจะเจอช่อง compartment ใหญ่1ช่องค่ะแล้วก็ใส่ของได้จุมากๆด้านหลังของกระเป๋าค่ะเขาใช้วัสดุที่เป็นผ้าตาข่ายแบบนี้นะคะเพื่อทำให้เกิดการระบายอากาศได้ดีเวลาใส่ของเยอะๆหรือว่าถือหน้าฝนเนี่ยกระเป๋าก็จะไม่อับค่ะสามารถใช้งานได้ทนทานนะคะแล้วก็เวลาที่เป็นวัสดุแบบนี้เนี่ยใช้งานได้นานมากขึ้นด้วยค่ะใบนี้นะคะไซส์ของเขาอยู่ที่ 32 คูณ 38 คูณ 12 เซนติเมตรค่ะราคาของใบนี้อยู่ที่ 1,690 ยูโรค่ะ Hola ส่วนใครที่บอกว่าเป็นสายแฟร์เหมือนกันนะคะชอบใช้แบรนด์ที่เป็นแบบว่า street fashion เยอะๆนะคะแต่ว่าอยากได้กระเป๋าที่มันไม่ดูแฟชั่นเกินไปใช้งานได้ทุกวันก็แนะนำแบรนด์นี้ค่ะ Balenciaga กับใบนี้ที่โมสเลือกมาให้ค่ะ Men's Everyday Backpack in Black นะคะตัวนี้เนี่ยวัสดุจะเป็นหนังลูกวัวค่ะไซส์เนี่ยจะเป็นไซส์ใหญ่นะคะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีการพิมพ์ลาย Balenciaga เอาไว้นะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย Balenciaga เขาจะชอบเล่นแบบว่าเล่นสีสันนะคะหรือว่าเล่นความใหญ่เน้นงานอลังการงานแฟชั่น street fashion แบบนี้นะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีความเรียบง่ายนะคะใช้งานได้ทุกวันใช้งานได้หลายโอกาสเลย เพราะว่าตัวกระเป๋าเป็นสีดำแล้วก็ด้านหน้าเขียนคำว่า Balenciaga สีขาวค่ะ ตัวสายสะพายด้านหลังก็เป็นหนังอีกเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เป็นสายสะพายที่สามารถปรับระดับได้ มาพร้อมกับ Top Handle นะคะสำหรับใครที่อยากจะถือถ่ายรูปเก๋ๆนะคะให้เห็นแบรนด์ด้านหน้าเนี่ยก็สามารถถือเป็น Top Handle แบบนี้ได้นะคะ ด้านในเปิดเข้าไปแล้วนะคะจะเจอช่อง compartment ใหญ่ๆ ใส่ของได้จุกๆนะคะ และด้านหน้าของกระเป๋าค่ะ ก็ยังมีตัว Zip Pocket ให้อีกด้วยสำหรับใครที่อยากจะใส่ของที่หยิบจับได้ง่ายนะคะ ก็ใส่ไว้ด้านหน้าได้เลย ใบนี้ค่ะราคาช็อปไทยอยู่ที่ 55,000 บาทค่ะ ส่วนใครที่อยากได้กระเป๋าที่เป็นลาย monogram แต่ว่าไม่อยากได้เป็นวัสดุของผ้านะคะอยากได้เป็นวัสดุของความคงทนนะคะที่ใช้งานได้นานๆ แล้วก็ไม่ต้องดูแลมากมาย ก็แนะนำใบนี้จากแบรนด์ Gucci ค่ะ ใบนี้ค่ะเป็นกระเป๋าเป้นะคะจาก Gucci นั่นเอง วัสดุที่ใช้ในใบนี้ค่ะจะเป็น GG Supreme นะคะตัวซิปของกระเป๋าใบนี้นะคะโดดเด่นมากเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยซิปก็จะเป็นแบบว่าสีเงินสีทองใช่ไหมแต่ตัวนี้ใช้ซิปสีดำเลยทำให้มันดูกลมกลืนไปกับกระเป๋านะคะแล้วก็ซิปแบบนี้เนี่ยเปิดปิดได้ง่ายค่ะ ไม่ติดขัดเวลาใช้งานนะทุกคน ด้านหน้าค่ะมีตัว zip pocket ให้ด้วย แล้วก็เป็นลาย GG Supreme อีกเช่นเดียวกัน ด้านหลังของกระเป๋าค่ะใช้ผ้าตะข่ายเพื่อระบายความร้อนระบายความอับนะคะเวลาใช้งานหน้าฝนหรือว่าใช้งานในที่ท่องเที่ยวไปช่วงหิมะตกหรืออะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะระบายอากาศได้ดีนะคะทำให้สามารถใช้งานได้แบบยาวนานเลย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่ยูนิเซ็กซ์นะคะสำหรับผู้หญิงเนี่ยใช้ออกมาแล้วดูเท่นะคะดูแฟชั่นสำหรับคุณผู้ชายถือออกมาแล้วก็ดูดีมากๆค่ะ ใบนี้ค่ะราคาอยู่ที่ 1,290 ยูโรค่ะ และใบต่อไปค่ะ ใบนี้เนี่ยมาจากแบรนด์ Prada นะคะแล้วก็มาจากฝั่งของคุณผู้หญิงบ้างนะ แต่ว่าเป็นยูนิเซ็กซ์อีกเช่นเดียวกัน จริงๆแล้วเนี่ยฝั่ง Prada ของผู้ชายก็มีนะ แต่ว่ามันจะเป็นใบที่แบบใหญ่ค่อนข้างจะเหมาะกับการเดินทางอะไรเงี้ยโมสอยากให้เป็นกระเป๋าที่มันใช้งานได้ในชีวิตประจำวันนะทำงานได้นะออกไปเที่ยวไปเล่นไปเดินห้างอะไรเงี้ยได้ก็เลยเลือกเป็นใบนี้มาค่ะ ก็คือ Prada Re-Nylon Medium Backpack นะคะใบนี้เนี่ยมีความ timeless มากๆค่ะ เพราะว่าตัวกระเป๋าเองเนี่ยเน้นวัสดุที่เป็นวัสดุธรรมชาตินะก็คือวัสดุไนลอนนั่นเอง แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยวัสดุไนลอนเนี่ยข้อดีก็คือแข็งแรงทนทานนะคะไม่ขาดง่าย แล้วก็มีน้ำหนักเบาค่ะ จะสามารถใช้งานได้อย่างคุ้มค่าเหมาะกับความต้องการตอบโจทย์ของคุณแน่นอน โดยใบนี้ค่ะเขาก็มี ตัวโลโก้ด้านหน้านะคะที่เป็นสามเหลี่ยม Prada ประดับเอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับสายสะพายแบบปรับระดับได้นะคะมีตัวจับนะที่เป็น top handle ให้ด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะคะเขาให้ตัวกระเป๋า Prada ที่เป็น pouch ใบเล็กๆนะคะซึ่งอันนั้นสามารถถอดออกได้นะเอามาถือเป็นคลัชก็ได้หรือว่าจะเอามาใส่เป็นสายห้อยคอทำเป็นสร้อยคอแบบเป็น accessory ก็ได้เช่นเดียวกัน ด้านหน้ายังมี front pocket ให้อีกถึง 2 ที่ด้วยกันค่ะ ก็คือสามารถเก็บของที่เป็นของกระจุกกระจิกเอาไว้ด้านหน้าได้เลย ใบนี้ราคาอยู่ที่ 1,200 ยูโรค่ะ และใบต่อไปค่ะ มาจากแบรนด์ Versace นะคะใครที่ชอบความอลังการงานสร้างเนี่ยก็ต้องเป็นแฟนของแบรนด์นี้แน่นอนโมสเลือกใบนี้มาค่ะ เป็นกระเป๋า Medusa Nylon Backpack นะคะต้องบอกว่าใบนี้เนี่ยที่เลือกมาเป็นวัสดุไนลอนค่ะ ก็เป็นเพราะว่าอย่างที่บอกไปเนาะคนที่ใช้กระเป๋า backpack เนี่ยชอบใส่ของเยอะก็ต้องเลือกกระเป๋าที่น้ำหนักเบาไนลอนเนี่ยจะเหมาะที่สุดค่ะ แล้วก็อันนี้มีจุดเด่นอีกหนึ่งจุดก็คือมีหัว Medusa นะคะที่เป็นตัวโลโก้ของแบรนด์ Versace เรียกได้ว่าประดับอยู่ด้านหน้าแล้วก็เป็นสีดำ matte ด้วยนะทำให้ถือออกมาแล้วดูมีความเท่มีความสุขุมดูน่าค้นหาค่ะ ตัวนี้สายสามารถปรับระดับได้นะคะ ด้านหลังเนี่ยมีการใช้ตะข่ายแล้วก็มีการสลักนะคะ ปักเป็นรูปเมดูซ่าด้วยเรียกได้ว่าใส่ใจรายละเอียดแบบขั้นสุดเลยทีเดียว ด้านในเปิดเข้ามาค่ะจะเจอช่องนะคะที่เป็นช่องซิปด้านใน แล้วก็มีช่องสำหรับใส่อุปกรณ์โน้ตบุ๊ก PC อะไรต่างๆนะคะผ้าเนี่ยที่ใช้บุด้านในเนี่ยเป็นสีฟ้าตัดกับกระเป๋าสีดำด้านนอก มีความใส่ความเป็นแฟชั่นนะยังไม่ทิ้งความเป็น Versace ตัวซิปเนี่ยจะเป็นพูแบบหนังนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นรูปตัว V นะคะก็คือสัญลักษณ์ของแบรนด์ Versace อีกนั่นเอง ใบนี้ค่ะราคาอยู่ที่ 41,500 บาทค่ะ และใบสุดท้ายของคลิปนี้นะคะมาจากแบรนด์ Givenchy ค่ะ กับใบนี้ที่โมสเลือกมานะคะเป็น Essential U Backpack in Nylon นะคะ ใบนี้เนี่ยความเก๋ของเขาก็คือตัวกระเป๋าเนี่ยเป็นวัสดุของไนลอนที่มีความเบาและทนทานอีกเช่นเดียวกันโมสเลือกสีดำมานะคะเพื่อสำหรับการใช้งานได้ในทุกวันในชีวิตประจำวันเนาะด้านหน้าค่ะจะเป็นตัว closure แบบที่เป็น double zip นะคะก็คือสามารถเปิดได้ 2 ทาง มีความเป็น Givenchy ค่ะก็คือเขาจะมีการปักคำว่า Givenchy เอาไว้จริงๆไม่ใช่ปักนะมันเป็นวัสดุของโลหะที่แบบว่าสลักลงไปในตัวกระเป๋าเลยทำให้เวลาใช้งานไปนานๆเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าแบบว่าโลโก้จะหลุดโลโก้จะหายมองไม่เห็นนะทำให้นี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดขายของตัวกระเป๋านี้เลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะตัวด้านบนของกระเป๋าเนี่ยถ้ามองมาจากฝั่ง top เนี่ยนะคะก้มลงมาก็จะเห็นว่าตัวกระเป๋าเนี่ยมีการสลักโลโก้ Givenchy เอาไว้ด้วย ใบนี้เขาจะมีตัวกระเป๋าที่เป็น front pocket ให้ด้านหน้านะคะแล้วก็เวลาที่เปิดเข้าไปในช่องใหญ่เนี่ยก็จะมีตัวซิปที่เป็นเหมือนตัวกระเป๋า flat pocket ให้ด้านในอีกชั้นหนึ่งใส่ของกันได้แบบจุกๆนะคะด้วยราคาที่คุณสามารถเอื้อมถึงค่ะ 35,000 บาทจากแบรนด์ Givenchy ค่ะ และนี่คือกระเป๋า 7 ใบที่โมสเลือกมานะคะ สามารถใช้งานได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายใช้งานได้ทุกวันเลยนะ ใครที่ชอบอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เดี๋ยวโมสวางลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ จะเป็นลิงก์จากเว็บ Official นะคะ แล้วก็บางอันก็จะเป็นลิงก์จากร้านที่โมสเคยใช้งานค่ะ ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยสำหรับใครที่อยากดูคลิปกระเป๋า Unisex อีกนะคะ ก็โหวตกันมาได้เลยค่ะว่าอยากดูอะไรค่ะ ระหว่างกระเป๋า cross body นะคะกับกระเป๋า tote ค่ะโหวตกันมาหรือว่าใครมีตัวเลือกอื่นๆนะก็แจ้งกันมาได้ถ้าเกิดว่ามีคนขอเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวจะรีบจัดคลิปมาให้เลยค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์นะคะเพื่อเราจะได้มาเจอกันอีกในคลิปหน้าเนาะแล้วก็ถ้าคุณยังไม่เคยกด subscribe ให้กับช่องโมสนะคะก็สามารถกด subscribe ได้เลย จะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับแบรนด์เนมแบบนี้ค่ะ หวังว่าจะได้เจอกับทุกคนอีกในคลิปหน้านะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย adios.